สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ fapim channel ค่ะ สาวว่าปีปทุมมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้พี่สิพาพี่น้องมากินยำวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกจ้าพี่น้องยำวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกแล้วก็มีกุ้งแห้งนำเนาะค่ะเนาะ มามาจ้าพี่น้องจ้าผักพิมพ์กับบ่มีหลายอย่างเด้อค่ะมื้อนี้พอดีพิมพ์บ่ได้ไปตลาดนะคะก็จะมีมะระจ้ะ มะระขี้นกมะระจีนแล้วก็มีแคบหมูมาแก้เผ็ดนำหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะมามามาจ้ะ ก่อนสิลงมือกินพิมพ์กับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมพ์ในเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อพิมพ์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวนะคะเด้อใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อค่อยเป็นค่อยไปรอพิมพ์จักหน่อยเด้อค่ะเด้ออย่าฟ้าวทิมฟ้าวปากันเด้อจ้า มามาจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะกุ้งแห้งตัวใหญ่ๆ พิมพ์บ่ได้เฮ็ดเองเด้อค่ะเด้อนี่ซื้อเพิ่นมาจ้ะ ร้านเจนางกีบหมูซอยสิบเอ็ดเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยู่แถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ แต่แซ่บแต่แซ่บมึงยำวุ้นเส้นใส่ปลาหมึก แซ่บ จวดครับ สุดยอด เผ็ดเปรี้ยวจวด จ้ะ อืม จ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาหมึก มะระกิน แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะไปจัดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บแห้งจ้ะแซ่บแห้ง จวดค่ะ เผ็ดเปรี้ยวตามสั่งเลยค่ะ สะใจค่ะ สืนเลยสืนเลย อีกคำหนึ่งจ้ะพี่น้อง หมดแล้วค่ะเหลือแต่ผักหน่อยนึง พิมพ์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆท่าน ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อ ฝากพิมพ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมพ์ในเด้อจ้า fapim channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ